สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะมาพบกันกับเช้านะคะ เช้าวันลอยกระทงค่ะทุกคน โอ้ยใครจะไปเที่ยววันลอยกระทงหน่อยเนาะแอดคงไม่ได้ไปไหนอะค่ะ ทุกคนนะคะ ไปก็สิไปซื้อตำบักหุ่งมากินนี่แหละค่ะ <laughs> คือสิบ่ได้ไปอันลอยกระทงกระทงนำเขาดอกเนาะค่ะเนาะเอามาดูกันนะคะ เจ้าที่เจ้าทางนะคะ จะให้ตัวไหนนะคะ วันนี้เราก็จุดธูปวันพระกันนะคะ ทุกคนสวัสดีวันลอยกระทงนะคะ มาลุ้นมาลุ้นกันเจ้าที่สิให้ตัวใดเนาะโอ้ยแม่นก็สูตรกับเจ้าที่นี่แหละค่ะโอ้ยงวดก่อนเจ้าที่คือบ่ให้อันสองหกก็บ่ฮู้เจ้าที่ให้สองห้านะคะ เจ้าที่บอกว่าความลับสวรรค์นะคะเอามาดูกันนะคะ วันนี้วันพระนะคะ ทุกคนวันพระ เป็นไดไปเนาะไปวัดไปว่ามาแล้วบ่โอ้ยแอดตื่นบ่ทันพระดอกค่ะ <laughs> ตื่นมาเบิ่งแต่ซีรีส์โอ้ทำความสะอาดบ้านครั้งยิ่งใหญ่เลยเด้บาดโอ้ยเนาะวันลอยกระทงแล้วเนาะค่ะเนาะลอยกระทงเขาคือตื่นเต้นกันแท้เฮ้ยหรือเฮามันหมดไวแล้วบ่จ๊ะเฮาคือซื่อๆอยู่แท้ <laughs> โอ้ยก็ตื่นเต้นอยู่แล้วสิได้ไปซื้อลูกชิ้นนึ่งค่ะ ไปเที่ยวงานเขาแอดก็สิได้ไปซื้อลูกชิ้นนึ่งกับตำบักหุ่งกับข้าวปุ้นแล้วมากินค่ะ โอ้ปลาหมึกย่างบ่ค่ะ <laughs> ห่วยเป็นตาไปอยู่เด้ค่ะ โอ้ยแอดไปนี่บ่ได้ไปลอยกระทงดอกค่ะ ไปซื้อลูกชิ้นนึ่งโอ้ลูกชิ้นหน่วยใหญ่ๆเขาเอิ้นลูกชิ้นหยังน้อวะโอ้ยหาแนวกินเลยได้จุดธูปไปด้วยนะคะเอาสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ มาลุ้นกันนะคะ วันนี้เจ้าที่เจ้าทางนะคะ จะให้โชคตัวไหนเราเนาะอ้าวหมานเฮงปังไปด้วยกันนะคะ ทุกคนนะคะ โอ้ยผู้ใดสิหมานเด้อมื้อนี้เดี๋ยวเจอกันไลฟ์สดนะคะไลฟ์สดแน่นอนนะคะไลฟ์สดสิบเอ่อสิบหกนาฬิกาเนาะสี่โมงแลงสิบหกนาฬิกาบ่ประมาณนั้นแหละค่ะ ทุกคนประมาณนั้นนะคะ ประมาณสิบหกนาฬิกานะคะ เพราะว่าลุ้นลาวสตาร์เสร็จนะคะเออนั่นแหละก็มาโซกันค่ะโซกันเนาะบางท่านก็เตรียมกระทงบ่ค่ะ เอ้าปิดเทอมบ่แม่นบ่ลูกหลานปิดเทอมฮะตัวใดล่ะนี่สามบ่ค่ะนี่โอ้สามหยังน้อค่ะแม่นสามหรือแปดค่ะบ่แม่นสิเบิ้ลอีกบ่ค่ะบ่แม่นสิเบิ้ลสิหามอีกบ่เนาะวันนี้นะคะ วันนี้ก็น่ากลัวนะคะ เบิ้ลถือว่าเป็นเลขที่น่ากลัววันพระนะคะ ทุกคนวันพระแล้วก็ห่วยงวดก่อนนี่ออกเบิ้ลอยู่บ่ออกห้าศูนย์ศูนย์นะคะ ถ้าแอดจำไม่ผิดนะคะแปดแปดสามสามมาแล้วค่ะ ทุกคนนะคะ เอาคือมีแปดแปดข่อยคือติดดับหมดแถบาดนี้เหลือหลักใดเนี่ยบ่ติดดับเฮ้ยเฮ้ยแต่ว่าวันพระมันก็สิแปดเก้าบ่ตัวแต่ว่างวดก่อนนี่แปดเก้าหายเลยเนาะทุกคนเนาะเพราะว่านะคะ ออกห้าศูนย์ศูนย์สองห้าแอดจำได้ค่ะ ห้าศูนย์ศูนย์สองห้าว่าซั่นโอ้ยออกตะขี้ออกขี้ลายค่ะออกโจรห้าร้อยว่าซั่นจำได้เท่าทุกมื้อนี่โจรห้าร้อยได้งวดก่อนมันออกค่อยจำได้แม่นบ่ฮือเนาะศูนย์สองห้าศูนย์ศูนย์สองห้าถ้าจำไม่ผิดเอาธูปคือม่วนงอกแงกแงกแงกงักงักแนวนี่นะทุกคนธูปธูปคือม่วนคักแท้ใส่เบิ่งก็เด้อเอานี่นะคะ เอฟ ซี นะคะธูปแอดคือม่วนคักแท้เบิ่งติล่ะเอาคือม่วนแนวนี้ค่ะบ่แม่นศูนย์สิมาบ่ค่ะเอาธูปทำไมธูปม้วนแบบนี้นะคะ ทุกคนเอาสิหล่นบ่เอาธูปม้วนธูปม้วนโอ้ยหาเพิ่นให้เป็นเลขเนาะโอ้แปดแอดคือดับแปดหมดสุดตัวที่เนาะบาดนี้สูตรแอดเอาอย่าสิว่าเด้ออ่ะไปค่ะไปรอบโลกเลยนะคะ ทุกคนอ่ะลุ้นกันเอานะคะ ทุกคนถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแนวทางนะคะ เลขธูปเราก็จุดให้ตลอดนะคะ จุดให้ลาวพัฒนาแล้วก็รัฐบาลไทยนะคะ ทุกคนจุดให้ตลอดเลยเข้ามารับชมรับฟังได้นะคะ ไปที่หน้าช่องนะคะ ทุกคนไปที่หน้าช่องมีอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะแอดเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วนะคะกสิไปนี่แหละค่ะนี่แหละค่ะทำความสะอาดห้องพระบ่ได้แล้วอยู่จุดธูปให้ เอฟ ซี ก่อนค่ะมันสิบ่ได้จุดปัดฝุ่นอยู่ค่ะโอ้ยฝุ่นหลายคักหน้าหนาวเนาะเอาบ่แม่นหมาขึ้นมาเทิงเฮือนเฮ้ยลงไปเลยไอ้นมลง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 ไปลงไป ขึ้นบ้านอีกแล้วนะมึงนี่มองนอนมืดว่าอยากมานอนเทิงเฮือนหมาม่วนไปตาสั่งค่ะจ้ะโอ้แปดสามบ่แปดแปดสามสามนะคะ ทุกคนนะคะ โอ้เบิ่นมาเลยเฮ้ยมาลุ้นตัวสุดท้ายนะคะสิมีหกแอดบ่เนาะค่ะ ทุกคนโอ้ยสวยทุกตัวนะคะน่าลุ้นทุกตัวเลยนะคะ จะมีห้าไหมคะเลขวันลอยกระทงโอ้ยติดไว้นี่เด้อเลขวันลอยกระทงทุกคนจัดแล้วบ่เอ๊ะจัดเลยเด้จัดแล้วเรียบร้อยนะคะโอ้ยจัดตั้งแต่เขาเปิดพุ่นนี่ย่านเขาอัน <laughs> ย่านเขาอันค่ะทุกคนโอ้ยเลขยังบ่แม่นเลขเจ็ดบ่เนี่ยนี่หน่วยคืองามแท้เลยเฮ้ยมันมันมันเลขไทยตัวนี้เอาบ่แม่นเลขไทยสิมาบ่ทุกคนเอาตัวที่คือให้แนวนี้คือบ่มีหกจักโตบาดเอาบ่แม่นเจ็ดสิตามตูดบ่น้อโอ้ยตายแล้วอีซอยเลขเม็ดเดียวอีซอยจะเป็นเลขดับอีกแล้วนะคะดูเป็นแนวทางนะคะ ทุกคนดูเป็นแนวทางก่อนนะเม็ดเดียวหลุดห้าหกงวดแล้วนะคะโอ้ยปวดโพบักโม่บักแตงเนาะ แม่นก็สูตรกับเจ้าที่นี่แล้วค่ะ เอาดูจังหนึ่งเหมือนแปดแปดเจ็ดเด้นี่ห้วยเลขทู่อันเลขรัฐบาลไทยมาได้ค่ะนี่เบิ่งส่ง จะมาหวยไหนล่ะฮานอยหรือลาวพัฒนานะคะ เอาลองเบิ่งเด้อค่ะลองเบิ่ง โอ้ยมื้อแลงอันลูกชิ้นอันใหญ่ๆเขาเอิ้นลูกชิ้นหยังน้อมื้อแลงข้อยสิไปซื้อมานึ่งกิน อันลูกชิ้นอันใหญ่ๆที่เขาใส่ก๋วยเตี๋ยวอันนั้นน่ะแหม ที่เขาใส่ก๋วยเตี๋ยวเรือน่ะแหมนึกออกอยู่บ่ค่ะที่เขาหน่วยใหญ่ๆเท่ากำปั้นนี่ค่ะ โอ้ยแอดเราไม่รู้ว่าลูกเขาชื่อลูกชิ้นอะไรนะคะ ทุกคนนะคะ อยากกินเด้อสาใจเด้อแบบนี้ มันใหญ่ๆแนวนั่นล่ะค่ะทุกคน โอ้เลขรัฐบาลไทยมาค่ะ ทุกคนห้วยบ่แม่นสิได้ติดเลขไทยแล้วบ่นี่ เลขไทยนะคะสามแปดเจ็ดนะคะ หรือเป็นแปดแปดเจ็ดสามนี่นี่เนาะ สามแปดเจ็ดแปดแปดเจ็ดบ่โอ้เลขคือสูงแท้ค่ะบัดนี้ ห่วยสูงอยู่เด้แอดให้หกมาเจ็ดบ่บัดห่วยแอดคือบ่ให้เจ็ดตัวเก่านะ <laughs> เอาว่ากันไปตามสูตรห้าก็สวยค่ะทุกคนโอ้ย เก้าก็งาม ไปตัวใดก็ขอให้ข่อยรอดนำหมู่ในเด้อมื้อนี้ก็ได้งวดก่อนก็ถืกเจี๊ยะค่ะ มีทุกตัวนะคะ สูตรมันก็เข้าของมันล่ะค่ะ ทุกคนนะคะ ว่าบ่ได้เนาะสูตรเขาก็เข้าไปละค่ะเฮาหั่นเอาบ่ได้ค่ะบ่บ่ค่อยได้รูดที่แอนหาจับนั่นจับนี่เด้อคุณจับมั่วจับตัวไป หลายก็รูดอีกค่ะบาด <laughs> จับสูตรนั่นใส่สูตรนี่จับสูตรนี่ใส่สูตรนั่นหลายก็รูดสองตัวอีกบาทนี่โอ้ย อ่ามันนี่ <laughs> โอ้จังสิรูดเอาแล้วก็แล้วเนาะ รูดสองตัวแล้วก็แล้วค่ะ ทุกคนนะคะ รูดแล้วให้มันแล้วซะเนาะ แล้วมันมักหลายตัวเนาะ รูดมันได้หน่อยเนาะ มันได้แค่สองเลขนี่เว้ย จับหลายสูตรมันก็ได้หลายเลขอะยายคือเห็ดปวก ยังว่าฝันเห็นเห็ดปวกหลายยังว่า เอาเลขคือมาแนวนี้เนาะสามเจ็ดแปดนะคะเอาลองดูแปลงกันเอาเด้อสามเจ็ดแปดสามหนึ่งแปดสามแปดศูนย์โอ้ยสามเจ็ดแปดเป็นเลขที่แปลงได้เยอะมากเลยนะคะ ทุกคนโอ้ยแปลงได้หลายสิมาเบิ้ลมาหามบัวอันตรายค่ะ วันนี้ถามว่าเบิ้ลหามไหมนะคะ มันก็เป็นวันพระเนาะทุกคนนะคะแปดก็มีสิทธิ์ลุ้นนะคะ วันพระแปดย่านดับเบิลยูอยู่ค่ะ เพราะว่างวดก่อนไม่มานะคะโอ้แต่แอดก็เดาใจลาวพัฒนาไม่ถูกเหมือนกันนะคะ ทุกคนนะคะ แอดก็เดาใจบ่ถือคือกันค่ะจ้าสิมาตัวใดเอาลองเบิ่งเด้อค่ะ ทุกคนนะคะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะ ทุกคนมีเงินเที่ยวอันลอยกระทงเนาะ สิได้เอาห้าน้อยซะก่อนแล้วก็ไปซื้อลูกชิ้นงานลอยกระทงค่ะ ไปซื้อลูกชิ้นงานลอยกระทงแล้วจังมาอันนี้เนาะค่ะเนาะ จังมารวยลาวต่อแล้ว สองทุ่มครึ่งเขาลอยเหรอบอกโอ้ยมันหนาวด้วยค่ะหกโมงนี่ก็ค่ำแล้วนะคะ ทุกคนมืดตื้อๆเลยเนาะหกโมงแล้วจ้ะเนาะเอานี่ค่ะแคปเอานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนเด้อจ้ะขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะ มีโชคมีชัยร่ำรวยกันยกช่องสุขภาพแข็งแรงเด้อจ้ะดูแลสุขภาพกันเด้อค่ะ อากาศเย็นค่ะ อากาศเย็นนะคะ อากาศเย็นละหนาวเลยได้บ้านแอดค่ะ เย็นๆค่ะบ่ถึงกับหนาวแห้งเนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้าโชคดีจ้า